สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมา danceworkout กันค่ะ ซึ่งเป็นการ dance แบบแอโรบิคนะคะ ใครที่มีท้องหมาน้อยนะคะ หรือหุ่นไม่กระชับมาค่ะ วันนี้เราจะมาออกกำลังกายด้วยกันนะคะ ซึ่งเราจะออกกันทั้งหมด สิบห้า นาทีแบบไม่มีพักแล้วก็ไม่กระโดดค่ะ ใครที่มีปัญหาเจ็บหัวเข่าหรือน้ำหนักตัวเยอะสามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยค่ะถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่ะ มาค่ะมาเริ่มกันเลยค่ะ เราจะ warm up กันก่อนนะคะทุกคน หายใจเข้าออกด้วยค่ะ วันนี้นะคะเราจะเอ่อแอโรบิกกันเนาะซึ่ง ลดทั้งหน้าท้องแล้วก็ firm ทั้งตัวค่ะ ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่งไปค่ะ punch ก็คือชกไปด้านหน้านะคะอย่างนี้ค่ะ ง่ายๆเลย คลิปนี้เราจะไม่กระโดดนะคะ ไม่กระโดดแล้วก็ใครที่มีปัญหาเจ็บหัวเข่าสบายได้เลยค่ะ สบายใจได้เลยค่ะ ไปค่ะ ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่ง ท่านี้ทำให้แขนเฟิร์มกระชับด้วยนะคะ ไปค่ะ คลิปนี้สามารถออกกำลังกายตอนเช้าได้เลยนะคะ หรือว่าช่วงตอนเย็นหลังจากที่เรากลับมาจากทำงานก็ยิ่ง work เลยค่ะ ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่ง พยายามบิดเอวเยอะๆนะคะ เราเราท้องกันเลยจ้า ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่ง ไป ไป พยายามยกขาขึ้นมาให้สูงๆนะคะ ให้เราจะใช้กล้ามเนื้อตรงนี้เนาะ ฮึบ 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 สู้ๆค่ะ อยู่ด้วยกันจนจบนะคะ ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่ง คือสนุก นี่เป็นคนที่ชอบออกกำลังกายแบบเต้นมากๆค่ะ ไป ไป มันไม่เบื่อเนาะ อีกนิดเดียวค่ะ ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่ง โยก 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 ไป ไป พยายามแบบให้แขนตึงๆนะคะ ยกสูงๆเนาะ อีกนิดเดียวค่ะ ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่ง เราจะใช้นะคะ หน้าท้องส่วนนี้นะคะ ในการดึงขึ้นมานะคะ ท้องล่างจะได้ลดนะคะ เป็นปัญหาของสาวๆหลายๆคนเลย โดยยิ่งเฉพาะคนที่มีลูกแล้วนะคะ หรือแบบผ่าคลอดอย่างนี้เนาะ จะเป็นปัญหาหลักเลยนะคะ มาค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่ง สลับข้างนะคะ เราจะไม่พักค่ะ ทำกันยาวๆกันไปเลย แป๊บเดียว สิบห้าทีแป๊บเดียวค่ะ แต่ถ้าใครไม่ไหวจริงๆก็พักดื่มน้ำก่อนได้นะ นิดเดียวค่ะ เราจบท่านี้แล้ว ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่ง มา ยากสลับง่ายค่ะ สังเกตนะไม่จะใช้นะคะ หน้าท้องตลอดเลย ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่ง สู้ๆค่ะ สาวๆ เพิ่งเริ่มค่ะ <laughs> อยู่ด้วยกันจนจบคลิปนะคะ ห้ามหายไปไหน ไม่อย่างนั้นคุณจะไม่ได้เผ็ดไปด้วยกันนะคะ ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่ง ไปค่ะ ท่านี้เป็นท่าที่แบบเห็นกันบ่อยมากเนาะ ตามลานกีฬาอย่างเงี้ย เป็นท่าที่ง่ายแล้วก็ดีด้วยนะคะ ได้ใช้ทุกส่วนเลย อีกนิดเดียว อย่าเพิ่งพัก อย่าเพิ่งพัก ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่ง ถ้าใครอยากกระโดดก็กระโดดอย่างนี้ได้นะคะ แต่สำหรับใครที่แบบไม่ได้จริงๆค่ะ คุณนุกก็แบบนี้ได้นะคะ ง่ายๆ อู้เราจะไม่พักค่ะ คลิปนี้ยาวๆไปเลย ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่ง ย่อลงนะคะ ชกไปข้างหน้า นิดเดียวค่ะ ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่ง
Do you remember when we carefully picked our words? So humble. Now it's like we don't care about what's coming out of our mouths.
ชกค่ะ
I'm sorry.
แตะ แตะ และชก และชก แตะ แตะ ชก และชก แตะ แตะ และชก และชก ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่ง feel แบบว่ากระโดดเชือก <laughs> feel กระโดดเชือกค่ะ อู้สนุกสนาน สนุกสนาน ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว อดทนค่ะ สิบห้า นาทีแบบไม่พักนิดเดียวค่ะ ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่งแต่ถ้าใครรู้สึกว่าโอ๊ยน้ำหนักตัวเยอะย่อไม่ได้ก็อย่างนี้ก็ได้ค่ะ น้ำหนักตัวเยอะเนาะทำไม่ได้แบบนี้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครไหวก็ อย่างนี้นะคะ ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่งฮู้ชกแรงๆช่องแรง feel แบบว่าต่อยมวย ไปค่ะห้า สี่สามสองและหนึ่งสลับข้าง ชกไปแรงๆค่ะแต่ไปข้างหน้าแรง ใกล้แล้วทุกคน ห้า สี่สามสองและหนึ่ง ใกล้แล้วค่ะ ซ้ายขวาซ้ายขวา ซ้ายขวา ซ้ายขวา นิดเดียว อีกนิดเดียว ห้า สี่สามสองและหนึ่ง สนุกสนุกค่ะ ห้า สี่สามสองและหนึ่งอ้าวไป ไป ไปไปไป ไป ไปทุกคนจะสงสัยว่าทำไมถึงชอบแบบใช้ท่าต่อยมวยเนาะ คือมันได้ทุกส่วน หลังก็ได้แขนก็ได้ core body ก็ได้ได้หมดเลย นะคะ ถึงชอบวิชานี้คือมันเหนื่อย นะคะ อีกนิดเดียว ห้า สี่สามสองและหนึ่งอ่ะ อีกนิดเดียว เรียกบอกว่า นิดเดียวของครูเนี่ย นานมากเลยนะคะ อีกนิดเดียวของท่านั้นๆค่ะ ยิ้มเข้าไว้ยิ้มเข้าไว้ห้าสี่สามสองและหนึ่ง ไปค่ะ ยิ้มเข้าไว้ยิ้มเข้าไว้ค่ะห้า สี่สามสองและหนึ่ง หมุนหมุนหมุน ห หมุนหมุนแขน หมุนหมุนแขนให้แขนกระชับ <laughs> คุยเองยังขำเองอะ ไปค่ะ สนุกสนานกันสนุกสนานกันยกแขนขึ้นมายกแขนขึ้นมาอย่าเพิ่งเอาลงค่ะ ยกแขนขึ้นมายกแขนขึ้นมา มา มา มามามา ห้า สี่สามสองและหนึ่ง เดินไปข้างหลังค่ะ เห็นไหมสิบห้านาทีแบบเดียวเอง ครึ่งทางแล้วไหม ใกล้ละ ห้า สี่ สามสองและหนึ่ง
Remember when we carefully picked our words? So humble. Now it's like we don't care about what's coming out of our mouths.
ย่ำอยู่กับที่ ย่ำย่ำย่ำ
Time, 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 all of my time.
พยายามให้เร็วๆนะคะจะดีมากเลย
Lost in its thoughts. I want you, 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 want only you.
ห้า สี่ สาม สองและหนึ่ง
Wanna release it. Wanna release it. Wanna release it.
ใกล้แล้วค่ะ ห้า สี่ สาม สองและหนึ่ง
Do you remember when we carefully
ฮึบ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 นิดเดียว
Now it's like we don't care about what's coming out of our mouths.
เพลงมันมันอ้าวนิดเดียว
I gave it time, time, time,
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
I want you, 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 want only you, you, you. But my heart's all tied up in knots. Wanna release it, wanna release it,
เบาๆนะคะแบบ feel แบบจ็อกกิ้งเบาๆนะคะ
Wanna release it.
ใกล้แล้วค่ะทุกคน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเอามา มา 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 อีกนิดเดียวค่ะ last one แล้วค่ะ นี่คือท่าสุดท้ายของเรา ท่าโบกมือ bye bye นะคะ ใกล้จะจบแล้ว ใกล้จะจบแล้ว เลิศ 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 อีกนิดเดียวค่ะ ฮู้ ท่าโบกมือ bye bye ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เย้ จบแล้วค่ะ ทุกคนยอดเยี่ยมมากค่ะ ที่อยู่ด้วยกันมาถึงจนจบเนาะ ใครอยู่ด้วยกันจนถึงตอนจบ คอมเมนต์มาให้หน่อยค่ะ อยากเห็นหน้าจังเลย เพราะว่าเรา ปีนี้เราจะเผ็ดไปด้วยกัน เย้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  สำหรับใครนะคะที่อยากได้เสื่อโยคะเนาะที่ยึดกับพื้นได้แบบหนึบนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายแล้วไม่ลื่นและที่สำคัญคือออกไปแล้วไม่เจ็บข้อศอกและหัวเข่า เพราะว่ามิวสั่งทำนะคะ ชนิดหนาพิเศษถ้าใครอยากได้นะคะ สามารถสั่งซื้อได้ทาง Line at fit summer ข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ แล้วปีนี้เราจะเผ็ดไปด้วยกันนะคะ เจอกันใหม่ อี พี หน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ